เอาละเรามาต่อกันอีกแล้ว อันนี้เราก็มาเริ่มมาถึงหน้าที่แปดแล้วเนาะ เราต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆกำลังจะได้สถานีที่จอดเรือดำน้ำแล้วแน่เห็นไหมใช้ปากกัดทำไมอ่ะ ห้ามใช้ปากกัดเราต้องใช้อุปกรณ์นี้ เห็นป่ะเอาแม่ช่วย ทำไง อันนี้เขาใช้ทำไงรู้ไหม
เออ
ใช้ทำไง
แล้วห้ามทำพังอีกแล้ว
ฮะ
yui
ไม่ทำพังกลัวทำพัง ไม่ได้ทำพังเราแกะออกถ้ามันใช้ยังไม่ได้ยังยังไม่ถูกต้องเราประกอบไม่ถูกต้องเราก็ต้องแกะออกใช่ป่ะ ไหนดู
แม่อย่างไรเนี่ยก็สีขาวก็ออกมา
ไหนสีขาวไหน
นี่ออกมาทันเห็นสีขาว
ฮะ
นี่อ่ะ
อ๋อตรงนั้นไม่เป็นไรไหนดูดิไปถึงไหนแล้วอันนี้เป็นด้านหลังนี่เห็นไหมด้านหลังแล้วเนาะ
ด้านข้างหลัง
อืมอ๋อเขาอันนี้เขาต่อต่อช่วงที่จะเป็นฐานเป็นขาตั้งใช่ป่ะ
อืม
อืมใช่ครับ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับอ้าวขาตั้งมีอะไรมั่งรูปนี้คัญญามาทันหาครบหรือยัง
เอ๊ะ
สี่อันครบยังครบแล้วครบแล้วครับ
เอ๊ะ ครบแล้วครับ
เอาละต่อไปเราก็จะหานี่เราก็จะมาดูตรงนี้ต่อหน้าที่เก้าอันนี้เขาจะมี สีเหลืองใช่ป่ะเราก็ไปดูที่สีเหลือง
เอ๊ะ ชีส
ทำไมชุดเร็วอ่ะ เราก็ดูสีเหลือง ยังไม่เสร็จเลยจะชุดละอันนี้หรือเปล่าใช่เนาะเขาให้หาหนึ่งอันใช่ป่ะ
เอ๊ะ ชี ส
ยังไม่ต้องชุดแล้วก็สีเทาเราก็ไปที่สีเทาวิธีเล่นของเขาง่ายๆมากฝึก ฝึก
ชีส
เด็กเนาะ ฝึกมาทัน
ชีส
มาทันให้ไม่เบื่อ
การทำบอกชีสไปแล้ว
ทำไมต้องบอกล่ะยังไม่เสร็จเลย มาทันสนุกอันนี้อีกสองอีกอันนึงอันนี้ยังหาไม่ครบเลยเขาให้หากี่อันรู้ป่ะสองอัน สองอันอีกอันนึงอยู่ไหน
เอ็มามาทำมีอันหนึ่งแล้วเห็นไหม
ไหนอ๋อไม่ใช่อันนี้สิอันสีเทาอ่ะ สีเทานี่ไงอันนึงใช่ป่ะ
เออ
สีอันนี้จะแยกออกไม่ค่อยได้ชัดเนาะสีเทาอ่อนเทาเข้มอย่างเงี้ยเนาะ
เฮ้ยดูมันต้องอยู่ที่ ที่ตั้งตัวก่อนทำไม ที่สีเต้นดูให้ก่อน
เดี๋ยวมันจะดูต้องต้องเราต้องดูเอารูปดูสิเหมือนูกันไหมมาทันต้องกลับอีกด้านหนึ่ง
ด แค่ แค่อย่างนี้ก็ไม่เหมือนกันดี
ถูกไหม ไม่เหมือนสิมาทันก็
ให้ดู
แสดงว่ามาทันต่อผิดมาทันก็กลับมาต่อด้านนี้ใช่ป่ะ
แค่ไม่ได้ดู
ได้
แค่ดู
ไหน
ไม่ม
ทำไมอ่ะ
ี
ไม่มี ทำไมถึงไม่มี
มันต้องมีเหมือนอย่างนี้
แสดงว่าเราทำผิดใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวว่าคันมาทันบอกว่าเราเดี๋ยวเราเจอกันตอนต่อไปมาทันขอแก้ไข สถานีใหม่แกะก่อนเนาะ ไหนสวัสดีครับสิ
สวัสดีครับคุณชีส
มองหน้า มองหน้าด้วย
ชีส
แล้วเดี๋ยวดูมาทันตอนต่อใกล้จะเสร็จแล้วเป็นยังไงเนาะ
ชีส
โอเคเนาะเราเจอกันใหม่ครับ
เอ๊ะ ชีส
บ๊ายบายครับ
เราเจอกันใหม่ครับ
ครับเนาะเดี๋ยวมาทันจะให้ดูอันที่เสร็จเกือบจะเสร็จแล้วอะเนาะบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ